ให้เด็กครับ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวก่อนให้กูสวัสดีก่อนไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวสวัสดียังสวัสดียัง
เธอ
นับมานับมา
เอาต้นเข็มดอกเข็มมา
สองหนึ่ง action
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราเจอกันใน episode ที่ เก้า นะครับกับรายการเที่ยวแปลกแดกประหลาด by บังซานะครับ วันนี้เราอยู่งานแต่งเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็น หัวหน้าฝ่ายการตลาดของ อาร์ ยู Wisdom ที วี วันนี้ซาพูดเลย ถ้าซาไม่ล้มหรือท้องเสียอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพชนตรงนี้ อย่าเรียกบังเลย
บอกเลยกูก็มา
เพราะอะไรเป็นไปได้อะมันเป็นไปได้อะ
แฮร์รี่มาเลย
มันเป็นไปได้นะครับ วันนี้ส่วนผสมโอ้เย็ดแม่ต้นเข็มก็มา
เป็นไปได้อะ
ไว้ตายแล้วหอยจ้อไว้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 
เดี๋ยวนะเราจะเอาอะไรเอา
ผักกาดหอมก็มา
รักสุขภาพรักสุขภาพก่อนนะคะ
แดกได้ไหมเนี่ย
หนึ่งสอง
มันคือมันคือ
อันนะ
คณะ
ผักพูดเพราะ
คณะ
คะน้า
หนึ่งสอง
คะน้านะครับ
เลยดีกว่า
คะน้าครับ
ให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยของแก้วที่
น้ำน้ำน้ำเป็ดด้วย
เดี๋ยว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 
น้ำเป็ดเทลงไปเลย
เราน้ำ
ท่านผู้ชมครับเป็ด เอ็ม เค ที่วันแรกผมอยากให้เจอกันงานแต่งเพื่อนผมว่าเป็ดแม่งเป็นไปได้นะครับผม
เทเลยเทเลย
ขอเป็ดหน่อยครับผม น้ำเป็ดไอ้บ้าเอ้ย
แต่ไปที่แต่ไม่ได้
สามรู้ซาจะพูดว่าอะไรเนี่ยขอบอกว่า วันนี้รายการเที่ยวแปลกแดกประหลาดก็โรงพยาบาลกรุงเทพชน หรือไม่ก็นอนคุกน้ำตรงนี้แหละครับผม
อันนี้อันนี้ให้เครดิตด้วยนะโรงพยาบาล
กูว่าพรุ่งนี้กูว่าพรุ่งนี้กูได้ขับกลับยาวแน่เลยด้วยจะขี้ทั้งทาง
ต้องสั่งทีวีจะเปลี่ยนไง
มือต้องแบบทีวีแชมเปี้ยนมันคือเป็ด
ว่าจ๋า
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
อร่อยมากค่ะกิน
ดูท่านผู้ชม อาจจะคิดว่าผมอ่ะแม่งดีแต่ใช้คนอื่นกินใช้คนนู้นคนนี้กินขอบอกตาไม่เคยกากครับผม
ให้เกียรติให้เกียรติหมด
ให้เกียรติเดี๋ยวขอชิมหนังไปหน่อยเชื่อเดี๋ยวไม่ได้กิน
ดูดก่อนดูดก่อนดูดเฉยๆดูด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 แล้วคืนนะ
นี่ตัด วี ที อาร์ ก่อน
ดูดแล้วคืน
ท่านผู้ชมการกินเป็ดที่ถูกต้อง ดูดแค่น้ำถุยลงเลย
เพราะเดี๋ยวมันอ้วน
มันจะอ้วนผม
ไข่อ้วนแก้วด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแตงกวาก่อน
แล้วงานแต่ง
แตงกวา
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 ก็บอกเพื่อนเลยว่า เมื่อคืนเอาหน้ากูเอาหน้ากูแตงกวาเมื่อคืนผมมารับไม่ได้จริงๆแต่ตอนสุดท้ายบอกเลยเนี่ยแม่ของลูก
เดี๋ยวก่อนไอ้ที่เทไปมันเสียดายมากถ้ากินไม่หมดนะ
ใครกินไม่หมดใคร
ไอเตมาแล้ว
พูดอะไร
เททั้งเหล้าทั้งเบียร์
พูดอะไร
ถ้ากินไม่หมดนะ
นี่ติดบ้านว่าบังซาเว้ย
ไอ้ โอ๊ตมึงดูนะถ้าเมาคาแล้วกินไม่หมดอย่างนี้มึงขับรถกลับเลยนะทิ้งไว้ที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียสละบุหรี่ด้วยป่ะ
ไว้
เวทีเลิกบุหรี่ต้องใช้อย่างนี้แหละ
ก็มา
อันนี้คืออันนี้คือสมุนไพรชนิดหนึ่ง
เออชื่อว่า
สบาย
เข้าหน้ามา
เดี๋ยวอ้วน
เข้าหน้ามา บางตาพูดคำเดียวบางตาอยากเลิกบุหรี่มานานมากเว้ยเนี่ยมันเป็นวิธีทางจิตวิทยาไอ้ควาย พวกมึงอาจจะไม่รู้เหี้ยอะไรคนดู คนดูมากู บางพูดเลยอูมามิ
หน้าเธอทำหน้าอร่อยเอาจะฝากกูอย่าไปนี้เผื่อบางพุ่ง
อูมามิมันหมายความว่า กลมกล่อม insert มาเลยครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าบ่าวและเจ้าสาววันนี้ผมใช้ของชำร่วยงานแต่งเพราะอะไรเขาอยากให้บัง กินเฮ้ยเป็นไปได้ เฮ้ย insert ไป
ไปก่อนนะ
ท่านผู้ชม ถามใจกูตอนนี้ เนี่ยร่างดำอยู่ซ้ายร่างขาวอยู่ขวาร่างดำบอกว่า ร่างดำบอกว่าเฮ้ยบัง อย่ากินเลย ร่างขาวบอกเฮ้ย ไม่กินลูกหมานะมึง คนดีไงไอ้เหี้ย ผมคนดีครับผม ผมชนใส่ตะกล้องเลย ขอให้รับงานได้ครับผม
อ้าว
หมดแก้ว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 
ได้กัน
ค็อกเทลครับผมท่านผู้ชม
เอาหนึ่งรอบ
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะกินผมผมจะบอกเลยว่า
มันมีน้ำน้ำหวานเกสรอยู่ด้วย
อย่าลอกเลียนแบบใน episode แปดของผม ผมจะบอกว่าแม่งไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับผม แม่งไม่ใช่ถ้ามึงกินมันตายนะเฮ้ย
ไอ้มิ้นไปหาถุงมา
ขอโทษนะครับเที่ยวแปดแดกประหลาดบางตา ไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่บางบางไม่ทำหรอก เทปหน้าก็ไม่ใช่กูละกูสองเทปเลยไอ้เหี้ย
เทปนี้เทปหน้าจะมีหรือเปล่า
เฮ้ย ถ้าเทปหน้าไม่มีหมายความว่ากูตาย
ปากแกตบปากที
นะครับผมตายเพราะแกเหี้ยนั่นแหละ
หมด
ต้องลิ้มกลิ่นนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยลีลาจังวะ
สัตว์เอ้ย กินเป็ดเป็นเป็ดใหญ่ เอาเลยหนึ่งสองสามมาสามมา มึกแดงมึกแดง
หมดแก้ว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  มันก็ทุกอย่างมันอยู่ในกระเพาะ
ท่านผู้ชมครับ
หายใจลึก
อีกจะแก้วยังไม่รู้
อีกอีกอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก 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 เอาอีก
ถ้าผู้ชมไม่ได้เป็นผมผู้ชมไม่รู้หรอกว่า เป็ด หอยจ้อเบียร์เหล้า ไอ้เหี้ยของดีทั้งนั้นเป็นมึงแดกป่ะ แต่ถ้าเป็นกูกินได้ไอ้เหี้ย
หมด หมด หมด
ให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับพี่น้อง ตุ๊กตาที่ตัวของฉันยังคงต้องเป็นเด็กๆ
เลิกพูดกินได้ละ
ยกยกทั้งถังเลยดีกว่า
ท่านผู้ชมแก้วนี้แก้วที่สอง
ใส่รองเท้าอะไรอ่ะรีบปะ
ไม่น่ากินอย่างบัง
ใส่ผ้าใบ
อย่าทำ
ถอดรองเท้าก่อนไหม
พูดแค่นี้แหละ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัว มีรายการนี้รายการเดียวเท่านั้น
โอ้ยเลิกพูดแดกเลย
ที่แดกแบบนี้เฮียให้ทำใจมันอีกที่หาย
ถอดรองเท้าแล้วยกถังกิน ถอดรองเท้าแล้วยกถังกิน
ยกถังยกถัง
ท่านผู้ชมดูกระเทียมเจียวที่ลอยอยู่
ไม่ใช่กระเทียมเศษบุหรี่
มังถอดเสื้อยกถังเลย
ถอดรองเท้าด้วยถุงเท้า
เออถอดรองเท้าถอดเสื้อยกถัง
ไม่ธรรมดาครับผมโอ้ยอยากให้ไปกว่านี้เลยครับ
ถอดรองเท้าถุงเท้า
ไปเลย
โอ้ย
มาเหรอ
หน้ากูธรรมดามากเห็นไหม
ให้หมดถังนะให้หมดถังนะจะได้ถัง
อีกแก้วอีกแก้ว ไม่ไม่ไม่ขอโทษทีเมื่อกี้วะเสียงไม่เข้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีปูก่อนไปก่อน
ปิดรายการปิดรายการก่อน
ท่านผู้ชม วันนี้รายการเที่ยวแปลกแดกประหลาด episode แปดของผม
เอากล้วยมาใส่ได้เตขยำแดกใส่
ไอ้เหี้ยนี่ กูกินไม่ได้มาไม่เป็นกูกินไม่ได้มาไม่เป็น
กล้วยหอม
โอ้โห อ่าอันนี้เรียกแอลกอฮอล์ spit ครับ
ลาก่อนลาก่อนเหลืออีกหนึ่งนาที
ท่านผู้ชมว่าถ้าผมกินลูกนี้ไปผมพูดคำเดียวว่าแม่งตายไอ้เหี้ย ตายอ่ะนี่นอนอยู่นี่แหละ
ต้องหยิบชิ้นเนื้อมากินหยิบกล้วยมากินนี่นะ
กินไม่เป็นเลย
กัดกัดกัด
ท่านผู้ชมผมลืมหอยจ้อว่ะ ฟ้ายังเป็นใจ ท่านผู้ชมผมว่าไม่ได้จริงอ่ะ ผมบอกว่าการเลือกปากจากประหลาดผมนะ ถ้าไม่แปลกไม่เหี้ยไม่ต้องบังตาผมพูดเลย กูพูดตรงนี้
เอาเปลือกส้มใส่ลงไป เอาเปลือกส้มใส่อย่าอย่าส้มใส่
สารส้มแก้ดับกลิ่นตัว
ด้วยไงอาจารย์โจเซฟไงที่เคยบอก
เป๋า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 
เอาไปเอามา มึงช่วยดูในนี้ ช่วยดูเลย คลองแสนแสบชัดๆอีอ่ะ
มันผสมน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ
ท่านผู้ชมเทปนี้ผมพูดจริงแม่งสุด ลาไปก่อน episode หน้าผมจะไปเที่ยวไหนนะแม่งว่าจริง นี่วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยก่อนลาต้องกินผลไม้ก่อนดิ
กินโชยแก้วดิ
เออดูดเลย ดูด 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 ยกถังยกถัง ยกถังให้ถึงกินดิบ๊ายบายบ๊ายบายยกถังไปแทน